โชคลาภเนี่ยครับหลวงตามันสะสมด้วยวิธีไหนครับทำไมบางคนถึงมีโชคเยอะเงี้ยครับ
เพราะทำมานะโต
โชค
<laughs> ไม่ใช่ทำมา ไม่เห็นอย่างกุศลธรรมมานะ ธรรมชาติทำมาแล้วก็ทำไปไง
ครับ
ถ้าไม่ทำ <laughs> มันก็ไม่มาทุกทำวันนี้
อืม
ก็คือวันนี้ แต่พรุ่งนี้
อืม
มันก็เป็นวันนี้ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ทุกทำทุกวันน่ะ
อ๋อ
มีไหมมี
ครับ
สักระยะหนึ่งทุกก็เอาของตัวเองเอามาใช้ ไม่เห็นยากเลย
แต่โชคลาภเนี่ยหลวงตามันก็มีเขาเรียกว่าหลายทิศทางบางคนก็ไม่ได้มาจากการเสี่ยงโชคบางคนก็มาจากได้หน้าที่การงานได้
มันอยู่ที่กรรมในอดีตที่เขาทำ
ครับ
พุทธศาสนาสามารถจะรู้ได้นะ บางองค์นี่รู้แม้กระทั่งอาชีพนะ
อืม
ดูแล้วผมจะทำอาชีพอะไรก็บอกได้รวยได้นะ
อืมอืมมาทำอันนี้น่าจะดีครับ
เพราะเขาทำบุญก็ทำมาอย่างนั้น
อืม
ไม่ยกตัวอย่างนะ เคยฮะ
ครับ
ท่านบอกให้ไปทำมันก็รวยจริงๆเองไปขายน้ำนี่รวย
อ่า
อย่างอื่นไม่ทำเลยขายน้ำอย่างเดียวรวย
ครับ
<laughs> จริง
อืม
ไอ้คนบอกนะไม่เรียนหนังสือเลย พระที่บอกไม่เรียนหนังสือ
ครับ
จบป.2 ป.3 ประมาณเนี้ย จะบอกไอ้คนนี้รวยได้อะ ถ้าท่านอยากรวยเนี่ยท่านจะรวยไหมเอา
อืม
รวยแต่ถ้าไม่เอาไม่ได้
ครับ
ไม่มีประโยชน์อะไรล่ะ
อืม
ใช่ไหม เพราะนั้นพุทธศาสตร์มันก็เลย บางคนบอกโอ้ยโลกวุ่นวายทำไม ผู้ที่มีกำลังไม่มาช่วย ท่านไม่ช่วยหรอกเพราะมันเป็นกรรมของมนุษย์ <laughs> ใช่ไหมล่ะท่านรู้ว่ามนุษย์มันเป็นยังไง มนุษย์มันมีกรรมไง
ครับ
ยกเว้นมันเบาบางนะอาจจะช่วยอยู่นะ ช่วยหนักเป็นเบาหน่อยๆอันนั้นได้อยู่นะ
ครับ หลวงตาครับอันนี้สวดมนต์ในศาลาไงครับคือเวลาเราสวดไปเนี่ย มันเหมือนว่ามีอีกเสียงหนึ่งเนี่ยมาสวดกับเราด้วยพอทีนี้ เราก็เลยลองหยุดสวดดูไอ้เสียงนั้นเนี่ยมันก็หายไป พอเราเริ่มสวดใหม่ไอ้เสียงอีกเสียงหนึ่งมันก็มาสวดพร้อมเราต่อไงครับ
ก็ถูกแล้ว เขาไม่มีลูกเนี่ยตุ
ครับ
มันเป็นนามธรรมเป็นวิญญาณเป็นผี
อ๋อ
<laughs> เรามีรูปมีนาม
ครับ
ใช่ไหม มันเอาบุญมาได้แต่เขาเอาไม่ได้
ครับ
เขาก่อกลับแล้วเขาจะต้องผ่านรูปนามเรา
อืม
แสดงว่าซีกันซีปึกกันนะ
<laughs>
สามารถจะแฝงไป หลายเปอร์เซ็นต์นะ
อื แต่อีกกรณีหนึ่งก็คือที่เสียงเปลี่ยนไปเลยครับเป็นเด็กบ้างผู้ใหญ่บ้างคนแก่บ้างนะครับ พอเปลี่ยนปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่า มันน่ากลัวมันตกใจอย่างเงี้ย
มันไม่น่ากลัวหรอกถ้าเราพิจารณาตามความเป็นจริงนะ
ครับ
ไม่น่ากลัว
เขาคิดว่าเราเป็นตัวเองจะเป็นร่างทรงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ
วิญญาณมีทุกข์ไง เวลาเราสวดมนต์เนี่ย ถ้ามัน รู้จักเรามันแฝงอยู่แล้วนะทุก มีทุกข์มาตั้งนาน เพิ่งมาเจอนี่แหละ น้อมมาเลย เข้าไปในจิตเราเลยอะ
ครับ
เปลี่ยนเสียงเราเลยอะ
อืม
ไอ้คนนั้นเฮ้ยกูมั่งเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาไม่เห็นนะ
อันนี้คือเราได้บุญใช่ไหมครับ
เอาเราก็ได้เดี๋ยวเราไม่มีเรามันก็สวดไม่ได้ไง
อืม
ถ้าเราหยุดสวดมันก็ไม่สวดแล้ว
ครับ
มันไม่ได้ยินแล้ว
อืม
เขาไม่มีโลก
ไม่มีลูก
มันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณ
ครับ
อันนี้พิสูจน์มาแล้วเหมือนกัน คนทรงเหมือนกันพิสูจน์มาแล้วไปดูมาแล้ว
เขา อ๋อ
คนทรงเนี่ยพอรับขันมาเนี่ยมันจะเป็นลานบินเลยนะ เครื่องบินทุกชนิดจะลง แฝงเขาได้เดี๋ยวก็เด็กมั่งเดี๋ยวก็ผู้หญิงมั่งเดี๋ยวก็เจ้าพ่อมั่งเดี๋ยวโน่นนี่นั่น คือ มันรับแล้วมันก็เพลิน
ครับ
ใช่ไหมเพลินเพราะอะไรเวลาใครถามมันรู้หมดแหละ
อืม
รู้ปัจจุบันไปอดีตนะอนาคตมันไม่รู้ บ้านมึงอยู่อย่างนั้นมีผัวสองคนมึงทิ้งผัวมาคนหนึ่งมันรู้หมดแหละ แล้วคน ไปถามไม่เชื่อได้ยังไงล่ะ
ครับ
ใช่ไหม จะถามพวกนี้ดิ มันก็เดาแหละ พวกนี้ยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
อืม
มันไม่มีพลังงานเนี่ย จะไปพิสูจน์มาแล้วสมัยก่อนนู้นน่ะตอนที่ฝึกอยู่กับหลวงพ่อเอ๊ะคนทรงเนี่ยทำไมคนมันไปเยอะ ไม่เยอะได้ไง มันเป็นผีอ่ะผีทั้งหลาย ผีด้วยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เป็นกุมารมั่ง เป็นเจ้าพ่อองค์นั้นเจ้าแม่องค์นี้มันโน่นนี่
ครับ
มันเป็นวิญญาณอ่ะเราถามมันมันก็รู้ว่าเรามาจากไหน
อ๋อ
ใช่ไหมแต่มันไม่รู้ว่าเราพรุ่งนี้เราไปไหนไม่รู้
ครับ
มันก็เดา อดีตปัจจุบันไปอนาคต
อืม แล้วอย่างวิญญาณพวกนี้เขาสวดมนต์ด้วยตัวเองไม่ได้นะครับหลวงตา
ไม่ได้โจ ขนาดยามาเนี่ยเขายังสวดไม่ได้เลยแต่ที่เขาสวดเขา ชินมาจากมนุษย์เนี่ย
ครับ
เขาไม่ได้ไปร้องรำทำเพลงเหมือนดาวดึงส์นะยามานะนั่งสวดมนต์อย่างเดียวเลย มันชินไง
อืม
ตายไปสวรรค์ชั้นนั้นก็นั่ง นะโมพุทธายะอยู่นั่นนะ
คือทั้งชั้นเทวดาไม่ทำอะไรเลยสวดมนต์อย่างเดียว
ใช่ ส่วนใหญ่จะสวดอย่างเดียวเลย
ครับ
ยกเว้นเพื่อนไป เชิญไปชวนนะ
ชวนมาเที่ยว
อาจจะไปอยู่นะลงมาดาวดึงส์อยู่นะ เทวดามันเป็นนามธรรม
ครับ
ใช่ไหม พอเกิดเป็นเทวดาก็เตรียมตัวเกิดมาเป็นมนุษย์อีกแล้ว ทุกอย่างมันไปจากมนุษย์ไง
คือเป็นเทวดา พอเสวยบุญหมด
มันก็ลงมาเกิดอีกแล้ว
ก็ลงมา
มันต้องทำต่อสังสารวัฏมันต้องต่อมันต้องทำต่อไง
ครับ
การหมุนเวียนการเวียนว่ายตายเกิดเพราะนั้นในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยแน่นอนแล้ว เนี่ยเรียนเป็นใหญ่เข้าใจไหมเนี่ยท่านให้เราเป็นใหญ่ ตายแล้วต้องเป็นใหญ่
อืม
เกิดมาต้องใหญ่
ครับ
ใหญ่จากบ้านตัวเองมั่งใหญ่จากตำบลใหญ่จากอำเภอใหญ่จังหวัดขึ้นไปเรื่อยๆใหญ่ประเทศใหญ่โลกใหญ่สามโลกธาตุ
ครับ โอ้
อ้าวทำไมอ่ะเรารู้การเวียนว่ายตายเกิดกำหนดได้ไง
ครับ
ก็เรามีฐานนะไงเรามาฝึกฐานกันเนี่ยกินนอนสวดมนต์ไงตุ๊
<laughs>
ขยันหน่อยดิ
ครับ
ขยันนอน ขยันสวด
นอนนะ อืม
ไม่ใช่ขยันพูดนะ
ครับ
ไม่ใช่ขยันเล่นโทรศัพท์นะไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่ ขยันกินนอนสวดมนต์ไง
ครับ คือที่เราฝึกที่หลวงตาให้เราฝึกเนี่ยไม่ว่าเราจะ มาเกิดก็จะเกิดใหญ่แม้กระทั่งว่าเราอยู่ในโลกวิญญาณเราก็จะเป็นผู้นำทางโลกวิญญาณตำแหน่งที่ใหญ่
ถูก ถูก
อืม
เพราะเข้าใจเรื่องการมีว่ายตายเกิด
ครับ
เข้าใจเรื่องบุญเนี่ยมันไม่ใช่ของใครไง
อืม
ใช่ไหม บุญหรือบาปเนี่ยมันก็หมดนะ
ครับ
คนลงนรกนะมันก็หมดเดี๋ยวมันขึ้นมา
อืม
ใช่ไหมมันก็เวียนไปเวียนมาเนี่ยเราก็ไม่รู้เวียนไปเวียนมาไม่รู้กี่เวียนแล้วเนี่ยจนหัวเวียนนะเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวลงข้างล่างมั่งบางชาติเดี๋ยวก็ไปบนมั่งเดี๋ยวก็ไปมนุษย์มั่งคนกับคนมาอยู่เงี้ย
อืม ครับ
ไม่มีทิศทางไง
อืม
ทีนี้ตอนนี้ชาตินี้ต้องบังคับแล้ว
ครับ
บังคับให้สร้างฐาน
อืม
พอตายปั๊บรู้แล้วเนี่ยเกิดเลยดีไม่เกิดดีไหมอะไรประมาณนี้
ครับ เพราะเราฝึกจนเข้าใจคนที่เข้าใจก็เลยเป็นผู้นำในการนำพาคนอื่นได้
ถูก
ช่วยเหลือคนอื่นได้
ท่านยังบอกหลวงตาเลยถ้าเองฝึกไว้ชาตินี้นะ
ครับ
ไอ้ที่มันโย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 นะในโลกเนี่ยนะ ที่มันใหญ่มันเล็กมันอะไรก็ตามเถอะ หนีไม่พ้นเองหรอกน้อง
อืม
เองจะไปช่วยเขานะ มันติดอยู่มันหลง มันลืม เหมือนเองลืมเมื่ออดีตนั่นแหละพอเองรวยเองก็ลืมแล้ว
ครับ
กลางแล้วล่ะ
อืม
เสวยบุญลืม
ลืม
บางคนก็เสวย บาปอีกทุกข์ มัวแต่ทำมาหากินลืมอีก
อ๋อ ป่วยมาก็
ใช่
ครับ
ทั้งหมดเลยตายหมดเลย
อืม
เกิดตายเกิดหมดเลยนี่เราฝึกไว้เนี่ยเราก็ไปสอนพวกนี้ไง มันเจอกันอยู่แล้วมันไม่ไปไหนหรอกโลกธาตุเนี่ย เจอกับเราอยู่แล้ว
ครับ
เพราะนั้นตู้ยิ้มไปเลย
ตายแล้วเจอกันเนี่ย
ตายแล้ว มันไม่ใช่ของใครหรอก
<laughs>
ใช่ไหม
อ๋อ
เป็นของใครโลกเนี้ยไม่ใช่
ครับ
พระพุทธเจ้ายังมันเอาไปไม่ได้เลย นิพพานมาแล้วท่านก็ไปเอาแต่ความรู้สึกไม่เกิดแล้ว
อ๋อ
แล้วเราล่ะ จะไปไหน เนี่ย
อ๋อ
เวลามีทุกข์เราจะทำยังไงดี เราจะห่างจากมันยังไงเราจะเปลี่ยนยังไง
ครับ
เราจะบรรเทาทุกข์ยังไงไง
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
เวลาเราสุขเนี่ย เราก็จะไปติดนะเฮ้ยอย่าไปติดมันนะ เดี๋ยวติดเดี๋ยวตกภูมิอีกนะ
ครับ
จะเหมือนคนรวย
อ๋อ
คนจนพวกเนี้ย
ครับ
ตกภูมินะทุก
คือตอนเป็นมนุษย์อาจจะมีคฤหาสน์หลังใหญ่แต่พ้อตายไป
โอ ไม่มีเลยบางคน
อ๋อ
เนาะนั่งอยู่ข้างทางนั่นแหละ เมื่อตื้อ
ข้างถนน
ไม่ได้ทำใช่
มืดมืดเศร้าๆนะ
ใช่ ที่เห็นนั่นแหละ
แต่เรานั่งสวดมนต์นี่เรามีคฤหาสน์รออยู่นะครับ
โอ้โหรออยู่แล้วฮะ เราไปเยี่ยมวิมานเราก็ได้
โอ้โห
เราไปได้มนุษย์เนี่ยไปได้ทุกภูมิแหละ
ครับ
ฝึกไปได้หมดแหละ ทีนี้เราฝึกมันก็เกิดความเชื่อใช่ไหมล่ะ
ครับ
เราก็เพลินในบุญเรา ชาติหน้าเราก็เพลิน
อ๋อ
ชาติต่อไปเราก็เพลิน
ครับ
จนกว่าเราจะไม่เกิดนั่นนะ
จนกว่าจะไม่เกิด
ใช่
อืม
นี่คือความไม่เที่ยง ที่เขาบอกไม่เที่ยงไม่เที่ยงนั่นนะ มันจะไปมันก็เลยไปทุกทีละเที่ยงอ่ะ มันไม่อยู่ตรงเที่ยงไง
ครับ
มันเลยไป
อืม
มันก็เลยต้องทำท่านว่าต้องทำ เองยังกินอยู่เองต้องทำถ้าเองตายเองทำไม่ได้
ครับ
มันกอกลับ
อ๋อ
โอ้ยตอนกอกลับไม่ใช่ธรรมดานะตุ
ก็กลับ
เคยไปดูมาแล้ว
ที่ว่าก่อนตายเนี่ยครับ
ใช่ อุบัติเหตุเนี่ยโอ้ยมันเข้าเข้าออกออกล่างมันเข้าไปบีบมันเข้าไปบังคับมันให้ก็ออกออกมันก็ร้องเหมือนมนุษย์ธรรมดาเนี่ย
อืม
ทุกขเวทนาไม่อยากไป
ยังไม่อยากตายครับ
มันจะก็ห่วงลูกมึงห่วงเมียมึงห่วงสมบัติมึงอะไรพวกนี้
ครับ อืม
จำเป็น เขาเอาศพมันไปไหนมันก็ไปตามนั้น เขาไปเผาเผาเสร็จแล้วไม่รู้จะไปไหน
ครับ
ก็ไปที่มันตายที่โรงพยาบาลที่วัดแถวนั้นอ่ะ
อ๋อ
มันวนเวียนวนเวียนอยู่แถวนั้น
ครับ
เนี่ยพวกนี้โชคดีถ้าเจอเราก็
อืม
มันก็จะหายแวบไปเกิด
<laughs>
<laughs> ถ้ามันโชคดีนะ
ครับ
ถ้ามันโชคไม่ดีมันก็ไม่เจอเรา
อย่างนี้เรื่องของความทุกข์เนี่ยครับหลวงตาแสดงว่าคนเราเกิดมาก็ เกิดมาเพื่อต้องเจอความทุกข์อยู่แล้ว
ทุกข์ตั้งอยู่ในท้องแล้วทุก
ครับ
อยู่โลหะกุมพีแล้วแหละ ที่คับแคบอย่างยิ่ง
อืม ครับ
แม่เรากินเหล้าเราก็เมานั่นแหละ
อ๋อ
ลูกก็ดิ้นเมา จริงๆ กินมากๆลูกออกมาติดเหล้าอีกนะ
โอ้โห
มันติดมาแต่ในท้องนะ
คอแข็งตั้งแต่เด็กนะครับ
โอ้โห หอมแข็งเลยอยู่ในท้องแล้ว
คลอดมาคอตั้งเลยครับ
ประมาณนั่นแหละเพราะแม่เขากินไงถ้าเราสวดมนต์มีลูกล่ะ มันสวดมาตั้งแต่ในท้องนะ
โอ้โห
เอาจริงๆเรื่องจริงนะเนี่ย
ครับ อ๋อเพราะเด็กบางคนก็เลยสวดมนต์ได้ตั้งแต่เด็ก
ใช่
อยากเข้าวัดตั้งแต่เด็ก
ใช่ เพราะมันบันทึกมันตั้งแต่ชาติที่แล้วไง
ครับ อืมที่ว่าสายใยเนี่ยครับหลวงตา
ใช่บางคนมันพอมันตายแล้วมันเกิดเลยไง
อืม
มันอธิษฐานเกิดเลยเกิดมาจำความได้มันก็สวดมนต์ได้แล้ว
ครับ
ไม่เห็นเหรอเยอะแยะ เด็กบางคนพูดได้ตั้งหลายภาษา ไม่ได้เรียนเลย
ครับ
มันมาจากอดีตทั้งนั้นแหละ ถ้าไม่เชื่อกันแล้วไปแล้วเห็นชัดๆเห็นแต่ถ้าโตขึ้นมันก็ลืมแล้ว
โตขึ้นก็มีสิทธิ์ลืม
โลกปิดบัง
ครับ
โดยปัจจุบัน
อืม
ลืมหมดละ
อ๋อที่เหมือนหลวงตาฝึกให้เด็กๆเมื่อก่อนที่ว่าโอ้โหมีความรู้พิเศษเยอะ
ใช่มันก็ลืมหมดแล้ว
ครับ
มันติดโลกแล้วมันก็ลืมหมดแล้ว
อืม
มนุษย์ได้ลืม เวลามีสุขมีทุกข์มันจะลืม ยิ่งมีสุขในลืมไป รูปรสกลิ่นเสียงพระเจ้าจึงลืมพระองค์ปัจจุบันเนี่ย
ครับ
จนเห็นเนี่ยจึงจำได้ จึงคิดออก
อ๋อ
พอคิดออกมันก็ย้อนอดีตได้แล้ว
แล้วทำยัง ครับ ทำยังไงให้เราลืมแต่ไม่ให้เราลืมนานนะหลวงตา ให้เลี้ยวกลับมาได้ไวหน่อยเนี่ย
ต้องมีฐานแล้วยังไงก็ไม่ลืมหรอกนะ
อาจจะมีแวบบ้างแต่ก็กลับมาที่ฐาน
มันก็กลับเร็วอ่ะมันเร็วกว่าปกติ
ครับ อืม
มันไม่แช่อยู่ในสิ่งที่ไม่ได้เรื่องในราวสิ่งที่เป็นทุกข์มันไม่แช่นาน แล้วมันก็ไม่ได้ค่อยกินเอื้อ ไม่ได้เคี่ยวเอื้องไม่
เคี้ยวเอื้อง ครับ
มันเลยไปแล้วไม่
อืม
มันรู้สึกอยู่แต่ว่า
ครับ
มันเปลี่ยนขึ้นไว
คือถ้าเทียบกับคนปกติหรือแม้แต่เพื่อนฝูงเราที่ยังอยู่ข้างนอกที่ไม่ได้เข้ามาฝึก
เราเห็นมันมันก็รู้แล้วมันจะไปยังไง <laughs> เอาจริงนะเนี่ย เมื่อก่อนมันถามเราเอ้ยมึงไปไหนวะ
ครับ
กูไม่เห็นมึงไปกับเพื่อนในตอนนี้กูไปวัด
อืม
กูไปสวดมนต์มันก็ไม่เชื่อหรอก
ครับ เพราะอย่างบางคนเราดูก็รู้จักกันมาตั้ง10 ปีที่แล้วเป็นยังไงตอนนี้มันก็เป็นอย่างนั้น
มันก็อยู่อย่างนั้นอ่ะ ใช่
แถมหนักกว่าเดิมอีก นะครับ
ช่วยใครไม่ได้หรอก
ครับ
ไม่ได้ ช่วยตัวเองดีที่สุดแล้ว
อืม การช่วยตัวเองของหลวงตานะครับ
ช่วยไม่ให้เป็นทุกข์ไง
ช่วยไม่ให้ตัวเราเองเป็นทุกข์
ใช่มันทุกข์มันก็ ถ้าจะทุกข์ไง ท่านบอกเองอยากแก่ชาโลกน้อยอายุยืนไหม เองก็คิดถึงบุญบ่อยๆเองก็สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญเองก็อยู่กับบุญจิตเองก็เป็นบุญจิตเองเป็นบุญธาตุเองก็เป็นบุญ
ครับ อ๋อ ครับ
กรรมหนักก็เบากรรมเบาก็หายเองป่วยเนี่ยเองก็หายเร็วกว่าธรรมดา
อืม
เองไม่ ทุกข์ทรมานขนาดนั้นหรอก
ครับ
เวลาเองตายเนี่ยเองก็ไปเลยเองไม่อยู่หรอก เองไปก่อนที่มันจะบีบด้วย
ครับ เพราะอย่างครูบาอาจารย์ แทบทุกองค์ก็คือจิตท่านก็อยู่กับบุญ
ใช่
อยู่กับความสว่าง
ทุกองค์อ่ะจะอยู่กับบุญอ่ะ
ครับ อยู่กับคำภาวนา
บางคนบอกเฮ้ยอย่าไปนะองค์นั้นท่านรู้นะรู้ว่าเราคิดอะไรโอ้ท่านไม่รู้หรอก ท่านภาวนาอยู่ ท่านพิจารณาอยู่
ครับ อืม
ที่ท่านรู้ท่านรู้เอง
ครับ
รู้ตอนที่มันถามนั่นแหละ ท่านจะรู้อยู่
อืม อย่างมีคนชอบถามว่าอย่างหลวงตาอยู่ใกล้หลวงตารู้ความคิดเราอะไรเงี้ยครับ
โอ้ ไม่เชื่อ ไม่ใช่ แล้วก็แผ่ไปเลย แล้วก็สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญมาบันทึกบุญไง
อืม ครับ เพราะ
ไปรู้ทำไมความคิดของคนนะ
เพราะถ้าเราเข้าใจจริงๆเราก็ไม่อยากไปรู้เรื่องราวคนอื่น
โอ้โหเสียเวลาตุ
ครับ
เรื่องมนุษย์สับสนวุ่นวาย คิดเป็นชั้นๆในบางคนเนี่ยคิดหลายชั้นนะ
โอ้โห
เหมือนเล่นหมากฮอสนะคิดเป็นว่าคิด
ครับ จะกินสองชั้นสามชั้น
กินไป 3-4 ตัวนะมันคิดหลายชั้น
ครับ อืม เราแค่เจอหน้าแล้วก็แผ่เมตตาให้กันยิ้มแย้มให้กันส่งบุญให้กัน
ใช่ ความคิดหลายชั้นเวลามาฝึกกรรมฐานมันถึงได้โอ้โหกว่าจะแกะออกแต่ละชั้นเนี่ยทุ
ครับ
เหมือนนมชั้นนั่นแหละ ยาก
อื
แกะออกแต่ละชั้น
ม
มันคิดหลายชั้น
ครับ มันพันกันนะมันซับซ้อนนะหลวงตา
น่าสงสารนะฮะ ถ้าไม่กลับมาฟื้นความหลังนะ ของ คนในประเทศเราเนี่ยลำบากนะ
ครับ
โดยเฉพาะยุคนี้โรคระบาด โรค อุบัติเหตุโรคภัยธรรมชาติโรคมนุษย์ฆ่ากัน โรคอุบัติเหตุอุบัติภัยเนี่ยนะ ต้องจิตต้องอยู่กับพระแล้ว
อืม
ต้องอยู่กับคลื่นของวิญญาณนะ
ครับ
ไปไหนต้องแผ่นะ เพราะวิญญาณเท่านั้นที่จะช่วยชีวิตเราได้ ไม่ให้ไปตาม คลื่นของมนุษย์
ครับ
ใช่ไหม เราจะ เวลาไปนะมันจะคาดไปเรื่อย
อ่าครับมีเหตุให้เลี่ยงไม่เจอ
ประ มาณนั้นแหละ เพราะเราเป็นผู้มีประโยชน์เนี่ย
ครับ เพราะอย่างโรคภัยหรือความเจ็บปวดนะครับหลวงตาความเจ็บป่วยเนี่ยมันไม่ได้มี บอกกล่าวเราว่ามันจะมาเมื่อไหร่
ไม่บอก หลวงตาว่ายุคนี้โรคระบาดเนี่ยมันเป็นมนุษย์ทำขึ้น
ครับ
สร้างขึ้น มนุษย์นี่ หวัง ทรัพย์อย่างเดียวเลย
ทรัพย์ ครับ
อะไรกูไม่สนหรอกขอให้ได้ทรัพย์ขอให้เยอะๆนะ
อ่า
มันเล่นหมดละ เพราะนั้นของทุกอย่างมันเป็นพิษนะ
อืม
ของที่เรากินเนี่ย
ครับ
เห็นเรากินแล้ว
ไม่ปลอดภัยสักอย่าง
ทำไมท้อง โอ้แพงก็แพงกินเข้าไปยังปวดท้องอีกนะ
ครับ อืม
เนี่ยมากินกล้วยกินผลไม้นี่ เนี่ยยางงามเนี่ย จะปลูกผักเขาปลูกเองไง
ครับ
ซื้อมาในตลาดแล้ววะไม่ได้ซื้อ ปลูกเองผักนะ
ครับ
ซื้อแต่พวกหมูพวกอะไรซื้ออยู่
อืม กล้วย กล้วยก็หวานครับ
ผักปลูกกล้วย
เพราะเราปลูกใกล้ส้วม
ระบบนิเวศมันไปแล้วตุมันไม่มีผลละ
ครับ
คนจีนเนี่ยเขาถึงไม่ทิ้งพวกนี้ไม่เห็นนะ
โอ้เพราะที่เรากินไปนี่มีค่ามากครับแพงก็แพงในท้องเราเนี่ยครับ
โอ้ ใช่ มันก็เอาเนี่ยน่ะไปลด
อ๋อ
ขี้หมูขี้ไก่อะ
ครับ
ใช่ไหมเป็นปุ๋ยนั่นนะขี้คนมันก็เป็นปุ๋ยเหมือนกันนะ ยิ่งกว่าขี้ไก่ขี้เป็ดอีกนะ
อ๋อ เพราะตอนมันอยู่ในท้องเราเราก็ไม่เห็นเป็นอะไรแต่พอมันออกมาทำไมเราก็หยีหยีกับมันนะ
ใช่ ใช่พูดถึง เดี๋ยว ที่นี่ ต่อไปต้องไม่มีส้วมแล้วเอาเสียมคนละอัน
อ๋ออยาก
นะครับ เวลาปวดก็ไปขุดๆแถวๆต้นไม้
อ๋อ
ดีไหมมันเป็นปุ๋ยไงทุก
ต้นนี้ของฉัน ฉันดูแลเอง
ใช่ ใช่
ทั้งรดน้ำทั้งใส่ปุ๋ย
ดีไหม
โอ้โห ญาติธรรมถามว่าอย่างเวลาเราให้พระให้ประคำหรือว่ารูปภาพหลวงปู่กับ คนอื่นไปนะครับหลวงตาเราเกิดว่าเขาแค่นำไปไว้บนหิ้งพระประโยชน์มันจะเกิดไหมครับ
เกิดอยู่นะ เกิดอยู่ เพราะเวลาเราสวมก็ไปตามนั้น มันไม่ใช่ของเขา มันรอเจ้าของ
เราเจ้าของ
เดี๋ยวคนเขาอยากได้เดี๋ยวเขาไปห้อยเอง
อืม
เรารู้ เนี่ยอย่างเงี้ย ไม่ใช่จะอยู่ที่นี่นะทุก
ครับ
ย้ายไปเลยหลวงพ่อท่านก็ย้ายไปนะ วัดทั่วไปไม่เห็นสมัยก่อนนะพอสงครามหลวงพ่อก็ย้ายไปเลยไปกับมนุษย์
หลวงพ่อก็ไม่อยู่เหมือนกันนะครับ
ย้ายไป ตาม สภาพโลก ในแต่ละยุคประมาณนั้นน่ะ
ครับ ครับ ญาติธรรมอยากสอบถามหลวงตาว่าถ้าเกิดว่าเขาปรารถนาแบบนี้หรือตั้งสัจจะแบบนี้นะครับมันใหญ่เกินไปไหมเขาบอกว่าเขามีความตั้งใจที่จะ หล่อพระทองคำขนาด9นิ้วจำนวน4องค์ คือมีองค์สมเด็จองค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิแล้วก็หลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่หลวงตาม้า เอาไว้ประดิษฐานบรรจุไว้ในพระธาตุพนม4องค์นะครับ
ก็ได้อยู่นะ อธิษฐาน ลองอธิษฐานกับหลวงปู่ดู
ครับ สัจจะที่ไม่เกินกำลังก็ไม่ทำให้จะไม่ทำให้เราเป็นทุกข์ไง เพราะหลายคนตั้งสัจจะแล้วลืมดูกำลังตัวเองมันก็เลยเป็นกังวลในสัจจะที่ตั้งเนี่ย
ใช่
ครับ
ก็ต้องอธิษฐานนะอธิษฐานแล้วก็ทำ ถ้าเป็นหลวงปู่นะในศาสตร์หลวงปู่นะ ไม่ใช่อธิษฐานแล้วไม่ทำนะ
คือทุกคนอธิษฐานได้ทุกคน
ได้ทุกคน อย่างหลวงตาอธิษฐานจะทำอะไรต้องทำเลย
ครับ
จะสร้างพระก็สร้างเลย
ไม่รอ
ไม่จากน้อยก่อน
ครับ
เมื่อก่อนก็ สร้างหลวงปู่ทวดนะ จะสร้างหลวงปู่ทวดก็ ให้ลงหล่อเขาขึ้นหุ่นเลย ให้เขาขึ้นหุ่นเลย
ครับ ปัจจัยสตางค์ไว้ทีหลัง
มันที่หลังอยู่แล้วพอเราสร้างหุ่นท่านเนี่ยเริ่มมาแล้ว
อ๋อ
เพราะมันมีแล้วเนี่ย
มีเหตุแล้วครับ
มันมีรูปแล้ว มันมีรูปแล้ว นามธรรมก็เริ่มเกิดแล้ว ที่ทำทุกวันนี้นะพูดถึง ไม่ใช่คิดแล้วไม่ทำนะ ต้องหาเงินก่อนเนี่ยไม่ได้
ครับ
ทำเลยถ้ามันหยุดชะงักก็รอไว้ก่อน
อ๋อ
นี่เราค่อยทำต่อไง
ครับ อ๋ออย่างเหมือนเราจะสร้างหลวงปู่ หลวงปู่ก็รู้เทวดาที่เกี่ยวข้องกับท่านก็รู้
ใช่
ท่านก็มาช่วย
เราไม่ได้สร้างรูปลักษณ์ของเราไง
ครับ
เราสร้างรูปลักษณ์ของพุทธธรรมสังฆะ
อืม
เราไปกังวลไม่ได้ นะก็ถูกเราถูก
ครับ
ทำเลยไง
ทำเลย
ให้เขาขึ้นหุ่นเลยไง
ครับ
มันจะไม่รอง่ายๆเราหุ่นนะ ขึ้นหุ่นก็เป็นรูปแล้วเนี่ย ก็บอกบุญไปดิ
ครับ
เนี่ย หุ่นขึ้นแล้ว
อ๋อ
จะรอวันที่เท่าไหร่ก็ว่าไป
ครับ